สวัสดีครับ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับครูเด่นในรายวิชาอาเซียนศึกษานะครับ วันนี้ครูเด่นจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับเด็กๆสำหรับเพื่อนบ้านอาเซียนเราเป็นเราเรียนไปแล้วกี่ประเทศครับเด็กๆสี่ประเทศแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาเรียนประเทศที่ห้าและประเทศที่หกอ่าประเทศที่ห้ากับประเทศที่หกเราไปดูเลยนะครับว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ ประเทศที่ห้าก็คือประเทศมาเลเซียนะครับเด็กๆอ่าหรือชื่อเป็นทางการของเขาก็คือสหพันธรัฐมาเลเซีย ธงประจำชาติของเขาก็คือธงมาเลเซียนะครับเด็กๆสำหรับภาพที่ครูเด่นเอามาให้ดูในวันนี้ก็คือเป็นอะไรครับแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศมาเลเซียนะครับก็คือตึกเปโตรนัสนะครับเด็กๆของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ ครับต่อไปก็คือธงมาเลเซียหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายาลูเกมิลังนะครับเด็กๆแปลว่าธงริ้วแห่งความรุ่งเรืองมีลักษณะเป็น ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นธงมีสีแดงสลับกับสีขาวรวมกันก็คือเท่าไหร่ครับสิบสี่แถบ ภายในผืนธงมุมด้านซ้ายเป็นพื้นสีน้ำเงิน แล้วก็อะไรครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งมีรูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวสิบสี่แฉก ที่มีชื่อว่า บินตังเปอร์เซกูตัน เอาใหม่อีกรอบนะครับเด็กๆบินตังเปอร์เซกูตันนะครับเด็กๆหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับดาราแห่งสหพันธ์นั่นเองนะครับเด็กๆอ่านะครับต่อไปก็คืออะไรครับไปดูสีเหลืองในพระจันทร์เสี้ยวและดาวสิบสี่แฉกนะครับหมายถึง สีแห่งยังดีเปอร์ตวนอากง สีแห่งยังดีเปอร์ตวนอากงนะครับเด็กก็คือเป็นนะครับผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐนั่นเองนะครับ ส่วนพระจันทร์เสี้ยวนะครับเด็กก็หมายถึงศาสนาอิสลามนะครับ ต่อไปก็คือแถบริ้วสีแดงสลับกับสีขาวสิบสี่แถบหมายถึงรัฐในสหพันธรัฐมาเลเซียทั้งสิบสามรัฐนะครับและรัฐอะไรครับรัฐกลางของเขาก็คือรัฐที่มีชื่อว่ากัวลาลัมเปอร์อ่าหรือเมืองหลวงของเขานั่นเองนะครับ ต่อไปอะไรครับรัศมีอะไรครับดาวสิบสี่แฉกนะครับหมายถึงความเป็นเอกภาพในหมู่รัฐทั้งหมดนะครับเด็กๆต่อไปก็คืออะไรครับพื้นธงสีน้ำเงินก็จะหมายถึงอะไรครับความสามัคคีของชาวมาเลเซียนั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปก็คืออะไรครับ ยังดีเปอร์ตวนอากง เป็นชื่อในภาษามาลายู หมายถึงผู้ปกครองสูงสุดเป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการของประมุขแห่งสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับเด็กๆ ต่อไปเลยนะครับ ไปดูแผนที่ของประเทศมาเลเซีย เห็นไหมครับ แผนที่ของประเทศมาเลเซียนะครับเด็กๆก็ก่อนอื่นเราไปเรียนนะครับ เมืองหลวงใช่ไหมครับ เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียก็คือกัวลาลัมเปอร์อ่าเก่งมากครับเด็กๆที่ตั้งและอาณาเขต ไปดูเลยนะครับว่าประเทศมาเลเซียประกอบด้วยดินแดนสองส่วนนะครับเด็กๆอ่าจะสังเกตได้ว่ามีดินแดนอยู่สองส่วนก็คือมาเลเซียตะวันตกได้แก่คาบสมุทรมาลายูที่มีอะไรครับพรมแดนติดกับประเทศไทยนะครับเด็กๆและทะเลอันดามัน และก็ประเทศมาเลเซียตะวันตกนะครับนี่คือส่วนที่สองนะครับมาเลเซียตะวันตกเนี่ยได้แก่ตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวนะครับเด็กๆเห็นไหมครับเกาะบอร์เนียวเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามประเทศนะครับเด็กก็คือประเทศบรูไนดารุสลามแล้วก็มาเลเซียแล้วก็ประเทศสุดท้ายคือประเทศอินโดนีเซียนะครับอ่านะครับต่อไปก็คือมีพรมแดนติดกับประเทศอินโดนีเซียเห็นนะครับแล้วก็ประเทศบรูไนดารุสลามและทะเลจีนใต้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับศาสนา ส่วนใหญ่นะครับอ่าศาสนาส่วนใหญ่ที่ประชาชนเขานับถือในประเทศมาเลเซียก็คือศาสนาอิสลามใช่ไหมครับเด็กๆอ่าเก่งมากนะครับดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซียก็คือดอกชบาแดงนั่นเองโอเคนะครับ ครับต่อไปไปดูประเทศที่หกกันเลยนะครับก็คือประเทศเมียนมา ชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศเมียนมาก็คือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา อ่านะครับก็คือต่อไปก็คือธงประจำชาติก็คือธงชาติเมียนมานั่นเองนะครับ ส่วนภาพที่ครูเด่นเอามาให้ดูในวันนี้ก็คือเจดีย์ชเวดากองนะครับก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของประเทศเมียนมานะครับเด็กๆครับต่อไปก็คือธงชาติเมียนมามีลักษณะเป็นพื้นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งตามแนวนอนนะครับเด็กๆเป็นสามแถบได้แก่แถบสีเหลืองแถบสีเขียวและแถบสีแดงนะครับเด็กๆเรียงตามลำดับ จากด้านบนลงด้านล่างนะครับเด็กๆบริเวณกึ่งกลางธงเนี่ยก็จะมีรูปดาวห้าแฉกสีขาวขนาดใหญ่ อ่าต่อไปเราไปดูความหมายกันเลยนะครับ ดาวห้าแฉกสีขาวหมายถึงสหภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพนะครับ ต่อไปก็คือพื้นธงสีเหลืองหมายถึง ความสามัคคีและความเด็ดเดี่ยวนะครับเด็ก ต่อไปก็คืออะไรครับพื้นธงสีเขียวหมายถึงสันติภาพความสงบ และก็ความสมบูรณ์นะครับ ต่อไปสีแดงพื้นธงสีแดงหมายถึงความกล้าหาญความเข้มแข็งและเด็ดขาดนั่นเองนะครับนี่ก็คือธงชาติเมียนมานะครับ ธงชาติเมียนมาเริ่มใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับเราไปดูเมืองหลวงของประเทศเมียนมาก็คือเนปิดอร์นะครับอ่าหรือนะครับในหนังสือเด็กๆเขาจะเขียนว่าเนปยิดอร์อ่าหรือเป็นครับเนปิดอร์นั่นเองที่เด็กๆรู้จักกันนะครับ อ่า ประเทศเมียนมาชื่อเดิมก็คือประเทศพม่านะครับ ต่อไปนะครับไปดูที่ตั้งและอาณาเขตประเทศเมียนมาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของคาบสมุทรอินโดจีนมีพรมแดนติดกับอะไรครับประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ประเทศบังกลาเทศประเทศจีนประเทศลาวประเทศไทยรวมทั้งอะไรครับทะเลอันดามันและก็อ่าวเบงกอลนั่นเองนะครับ ครับต่อไปก็คือศาสนาของประเทศเมียนมานะครับเด็กๆก็คือประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับเด็กๆต่อไปก็คือไปดูดอกไม้ประจำชาติของประเทศเมียนมาก็คือดอกประดู่นั่นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะครับให้นักเรียนเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างธงชาติเมียนมาและธงชาติเวียดนามนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีดาวห้าแฉกอยู่กึ่งกลางของธงนะครับเด็กๆอ่าต่อไปเลยนะครับก็คือสิ่งที่แตกต่างกันข้อกอไก่ก็คือพื้นธงมีสามแถบสามสีได้แก่สีเหลืองสีเขียวและสีแดงเด็กๆว่าประเทศอะไรครับ เก่งมากครับเด็กๆก็คือประเทศเมียนมานั่นเอง อ่าต่อไปเลยนะครับไปดูดาวสีเหลืองทองอ่าก็คือธงชาติของประเทศเวียดนามนะครับ ต่อไปเลยครับข้อคอควายพื้นธงมีสีแดงก็คือ ประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับต่อไปก็คือดาวสีขาวคืออะไรครับเด็กๆก็คืออะไรครับธง พม่านั่นเองหรือเมียนมานั่นเองนะครับเด็กๆอ่า โอเคนะครับเด็กๆสำหรับคลิปนี้ครูเด่นขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ